นิทานกริมม์ตอนที่สิบห้า คนปั่นฝ้ายทั้งสาม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวจอมขี้เกียจคนหนึ่ง เธอไม่ยอมทำงานบ้านอะไรใดๆ จนแม่ของเธอโมโห และตะโกนด่าทอลูกสาว ในตอนนั้นราชินีผ่านมาพอดี และได้ยินเสียงของผู้เป็นแม่ตะโกนด่าเสียงดัง ราชินีจึงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของหญิงสาวก็เกิดความอับอายขึ้นมาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตนมีลูกสาวที่ขี้เกียจมาก ผู้เป็นแม่จึงตอบราชินีไปว่า ลูกสาวของเธอขยันมากเกินไป วันๆเอาแต่นั่งปั่นฝ้าย จนเธอไม่มีเงินเหลือพอจะไปซื้อฝ้ายให้ลูกสาวมาปั่นแล้ว ราชินีได้ยินแบบนั้นก็ประทับใจมาก จึงขอให้หญิงสาวผู้ขี้เกียจคนนี้ไปอยู่กับเธอในวัง เธอมีฝ้ายเยอะแยะให้หญิงสาวได้ปั่นทั้งวันเลย เมื่อไปถึงราชินีก็พาหญิงสาวไปยังห้องเก็บฝ้ายที่มีอยู่ถึงสามห้อง แต่ละห้องมีฝ้ายเยอะมากจนล้นเพดาน ราชินีบอกว่าถ้าหญิงสาวสามารถปั่นฝ้ายทั้งหมดนี้ได้ เธอจะอนุญาตให้หญิงสาวแต่งงานกับเจ้าชาย ซึ่งเป็นลูกชายของเธอ หญิงสาวทุกข์ใจมาก เพราะเธอปั่นฝ้ายไม่เป็น เธอนั่งร้องไห้อยู่ถึงสามวันสามคืน หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นหญิงชราสามคน คนแรกมีเท้าที่ใหญ่มาก คนที่สองมีริมฝีปากล่างที่ใหญ่และยาวจนเลยมาถึงคาง ส่วนคนที่สามมีนิ้วมือที่ใหญ่ผิดปกติ หญิงชราทั้งสามคนมายืนที่หน้าต่างห้องนอนของหญิงสาว และถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เธอดูเศร้ามากนะ หญิงสาวเลยเล่าให้หญิงชราฟังว่า เธอต้องปั่นฝ้ายทั้งหมดนี้ให้เสร็จ แต่เธอทำอะไรไม่เป็นเลย หญิงชราก็เลยอาสาว่าจะช่วยปั่นฝ้ายให้ แต่ต้องสัญญาว่าในงานแต่งงานจะต้องเชิญหญิงชราทั้งสามคนมางานด้วย หญิงสาวได้ยินแบบนั้นก็ดีใจและตอบตกลงทันที หญิงสาวพาหญิงชราทั้งสามคนเข้ามาในห้อง พวกเขาลงมือปั่นฝ้ายกันทันที หญิงชราคนที่มีเท้าใหญ่ใช้เท้าดึงเส้นด้าย ส่วนหญิงชราคนที่มีริมฝีปากล่างใหญ่ก็ใช้ด้ายแตะกับริมฝีปากของตัวเองเพื่อให้ด้ายมีความเปียกชื้น ส่วนคนที่สามที่มีนิ้วมือใหญ่ผิดปกติ เธอใช้นิ้วมือหมุนเกลียวด้าย พวกเขาทำงานกันอย่างไม่หยุดพัก และไม่นานหลังจากนั้นฝ้ายทั้งหมดก็ถูกปั่นจนเสร็จ หญิงสาวนำด้ายที่ปั่นแล้วไปถวายให้กับราชินี แล้วราชินีก็อนุญาตให้หญิงสาวแต่งงานกับเจ้าชายได้ หญิงสาวได้บอกกับเจ้าชายผู้เป็นว่าที่สามีว่า เธอมียายสามคนที่มีบุญคุณกับเธอมาก และเธออยากจะชวนพวกเขามางานแต่งงานด้วย เจ้าชายก็ตอบตกลงตามนั้น ในวันแต่งงาน หญิงสาวได้เชิญหญิงชราทั้งสามคนมางานตามสัญญา เมื่อเจ้าชายได้พบกับหญิงชรา เขาก็ตกใจในความน่าเกลียดของพวกเขา เจ้าชายถามว่าทำไมหญิงชราถึงมีเท้าใหญ่ ปากล่างก็ถึงคาง และนิ้วมือก็ใหญ่ผิดปกติแบบนี้ หญิงชราคนแรกตอบว่า เธอใช้เท้าหมุนหูกปั่นฝ้าย เท้าเธอก็เลยใหญ่แบบนี้ ส่วนหญิงชราคนที่สองตอบว่า เธอต้องใช้ปากแตะด้ายให้ชื้น ปากของเธอก็เลยใหญ่แบบนี้ ส่วนหญิงชราคนที่สามก็ตอบว่า เธอใช้นิ้วมือหมุนเกลียวด้าย นิ้วของเธอก็เลยใหญ่แบบนี้ เมื่อเจ้าชายได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและสั่งห้ามไม่ให้หญิงสาวผู้เป็นภรรยาปั่นฝ้ายอีกต่อไป เพราะเขากลัวว่าวันหนึ่งภรรยาของเขาจะมีเท้า ปาก และนิ้วมือใหญ่น่าเกลียดเหมือนกับหญิงชราทั้งสาม